สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Among Us ค่ะกับน้องนะ
ครับ
ตอนนี้เราจะได้เป็นไหมมาลุ้นกันค่ะ ไม่ได้เป็น ทำไมอ่ะ ขอเป็นสักตาหนึ่งไม่ได้หรอ quest
เยอะไหม
ดูหน้าพี่เอานัด เยอะมาก
อ๋อไอ้ตรงไอ้คันโยกอะนะ
เยอะมากใช่
เอานั้นเองเครื่อง
ทำไมเขาต้องเอา quest เยอะ แพ้กันพอดี โอ้ยเมื่อไหร่พี่จะถึงครับไอ้ตรงห้องไฟเนี่ยจะได้ทำให้เสร็จไปเลย คันโยกมันทำยังไง ต้องหาตัวเลขหนึ่งใช่นัดคันโยกมันทำยังไงอะ
แต่ต้องหาตัวหนึ่งนับจนถึงเจ็ด
พี่ยังไม่เจอพี่เจอเจ็ดเจ็ดกับห้าในตอนนี้โอเคเจอหนึ่งเจ็ดกับห้าอยู่ตรงนู้น อันนี้ไม่ใช่สอง สองอยู่นี่โอเค อันนี้เมื่อกี้สามตึ๊กโอเค แล้วสี่มันอยู่ไหนเนี่ย
เออน่าจะไม่ยุ่งกับสังคมเพราะฉะนั้นจะไปโก
แล้วสี่อยู่ไหนไม่ใช่สี่อ๋ออันนี้สี่ห้าอยู่ตรงนู้นห้าอยู่ตรงนู้นห้าอยู่ตรงนี้เรียบร้อยหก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 อยู่นู่นหกอยู่นู่นโอเคอันสุดท้ายเจ็ดเจ็ดใครปิดไฟพี่จะแอบอยู่ในห้องน้ำตลอดเพราะพี่เริ่มกลัวแล้วกลัวจะโดนฆ่าแล้วทำไมสีเขียวอ่อนมันอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคน
แล้วอยู่กับชมพูเอาเอาชมพูเอาสี
พี่น่าจะรอดแล้วแหละพี่แอบอยู่ในห้องน้ำ <laughs> นัดเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นชมเออมีคนตึ๊ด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 ไปไปไปมีไฟแล้วเนี่ยเออ
เอิมพี่แอบอยู่ใน
ถ้าอยู่ตรงไอ้ปิ๊บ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 ตลอด
พี่แอบห้องน้ำ
แล้วอยู่ตุ๊ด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 ตัวนั้นตลอดเลย
ที่ไหนอู้สี่เลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แค่ฆาตกรแบบนี้มันเป็นฆาตกรนกต่อ
ที่ไหนอะ
อ่ะเจอล่าสุดคือเขียวอ่อนไอ้ตรงมีใบหญ้าอยู่บนหัว แล้วอยู่กับชมพูตลอดเลย เพราะชมพูมันข้ามเครื่องตุ๊กตุ๊กตุ๊กไม่ได้
ไอ้เขียวอ่อนมันอยู่ใกล้ๆพี่อะแล้วตอนนั้นมันก็เดินหายไป เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นใครเลยเหรอ งั้นพี่ skip เพราะพี่ไม่รู้ว่าเป็นใคร skip แล้วจ้ะไม่บ้า พี่ skip นะ
มีคนโหวตเขียวอ่อน
เอ่อ แล้วเมื่อไหร่ quest พี่จะเสร็จเนี่ย เกิดที่นี่ ความ quest
แล้วเควสนั้นอยู่ในห้องน้ำเลยนะเนี่ย เอ็งพามาต่อไฟไว้เดียววะ
พี่มี quest ปืนด้วยนะ
เหรอ
อืม มันคือการเอาปืนไปใส่
มีอะไรเนี่ย
ปืนดูยาวมากเลยอะ ไม่รู้มันเรียกปืนอะไร เอ็ม สิบหก ปะ
เออ พี่เอิร์ธจริงด้วย
<laughs> อยากให้ทุกคนได้ฟัง reaction น้องนัทนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับเกม
นัดรู้ตั้งแต่นานปีชาติไปแล้ว เพราะว่าพี่เอิร์ธแน่นอนกับเขียวอ่อนน่าจะโหวตทั้งสองให้ได้ได้บอกเลยนัดรู้ตั้งนานแล้ว แล้วทำไมต้องมีคน แล้วตอนจบทำไมต้องฆ่านั้น
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย